สบายดีเนาะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวไวก็มา มาอยู่หน้าพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งหมักถั่วดินที่ว่าปลูกไว้เนาะว่าสิเกิดแล้วบ่ว่าหรือแนวใด นี่พาพี่น้องไปเลาะเบิ่งเนาะแล้วก็สิมาเลาะ อ้อมๆแถวเถียงเนาะ เราเบิ่งไร่เบิ่งนาเบิ่งหัวเบิ่งสวนเลย มันแดดแห้ง <laughs> มันสิมันสิเหี่ยวทำใดเนาะพี่น้อง ฝนป่าฝนตกมาใส่กำลังเขียวงาม รถมาปลาอีกแล้ว ห่อนแห้งในเบิ่งต้นไม้ก็เหี่ยวหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งหมักถั่วดินว่าเกิดแล้วบ่ในใดเนาะ มาปลูกไว้ ได้ โดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ย สิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งเลยเนาะ ไปพี่น้อง นี่ไร่นา ถ้าไทยหุดไว้แล้วแต่ยังบ่ทันมีน้ำพี่น้องตกกาก็ได้ อ้าบักสัง สังกำลัง ใหญ่เดี๋ยวเลยเนาะพี่น้อง อ้าโคนโพน คือสิยังกินยังบ่ทันได้เนาะฮะก็ ใหญ่ให้ขึ้นไปหน่อยหนึงยังบ่ทันได้จักสมจักอัน อันนั้นเนาะ ยังน้อยๆอ้าอันนี้ เอาไปใส่ซุปหน่อไม้เด้คือสิแซ่บ ต้นมะกะทันคือเห็นแกกแสกแท้แม่นสิได้แล้วบ่ มาใบร่มกับพ่อป่งแล้วเนาะพี่น้องงาน เสียงแกกแสกอยู่ บ่ว่าสิพาไปเบิ่งสวนเนาะ พาพี่น้องไปเบิ่งสวน ต้นไม้ต้นนี้มีใบตลอดพี่น้อง มันนอนยามนาเย็นนอนเย็นกลางเว้น เป็นเดินเที่ยงบอนง่วงกินหญ้า แค่นี้ก็สิมีแต่พลานหินเนาะ นี่ได้สวนมักสุดินเฮา เกิดแล้วบ่ได้ได้ ปลูกตอนนั้นยังดินไทย ดินยังเปียกอยู่เลยพี่น้อง ปลูกตอนนั้น อืม โอ้แนมไปเห็นเขียวอุ่มทุ่มอยู่พี่น้องเกิดแล้วที่เขาไปเบิ่งข้างในเนาะ เป็นฝนตกนี่มันยังตะกะแตนนี่ฝนบ่ตก หาทางเขาก่อน ต้นมะเขือแม่นางวิก็เหี่ยวซะนั่น ตัวนี้มันยังอันน่ะ มันสุ่มแน่ยังเขียวอยู่เนาะ ที่แนมไปเห็น ต้นมะเขือเพิ่นเพิ่นปลูกตามหัวมันจะมีหัวเพิ่นปลูกยายไปเลย แกงใส่ไก่ แกงใส่ไก่คักได้พี่น้อง ใบไม้เขียวอมทุ่มเนาะ <laughs> มะกล้วยสุกแล้วบัด สุกแล้วพี่น้องมะกล้วย มันอ่อนมันห่อนแห้งจนคุกมันน่ะ อันนี้พี่น้องจนสุก กล้วยก็โดนสุกคาเครือ แต่ก็บ่สมบูรณ์ปานใดพี่น้องหมากน้อยๆรีบๆนะ หาเห็นมะกล้วยสุก อืม ปอกผักเลยปลูกผักใส่ อ่า เกิดมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวขอไปเบิ่งอยู่ข้างในเลย ใหญ่เติบเลยได้พี่น้องเกิด วันเดือนเก้าเนาะ ปกติค่ะ เดือนเก้านี่ขุดขึ้นมาต้ม เป็นหมักถั่วดิน สี่ขอนี่พี่น้องสองสามขอสี่ขอเนาะ บ่ตายเนาะแต่ละปีปลูกมันถึงมันร้อนแรงก็แดดแรง จนหมากถั่วดินเหี่ยวแต่ก็คืนมาใส่แบบว่า บ่พอสิตายญ้อนนั่นนะพี่น้องฝนก็ ตกมาใส่ พ่อแม่น้องวิเพิ่นชวนมาปลูกแต่หัวปีเพื่อสิได้ น่ะไวได้เก็บกู้ไว สวนหั้วก็เฮ็ดแต่ปีกายนี่แหละแต่ว่าเฮ็ดดีแหน่มันก็เลย ยังใช้ได้อีกปีหนึ่งปีหน้านี่คือสิได้ ซ่อมใหม่อีกนะ อืมแถวนี้เกิดงามเด้แถวนี้ พามื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งหมากถั่วดินเกิดแล้วเนาะพี่น้อง นี่ก็สิไปส่องเบิ่งว่า เขือเลย อยู่หน้านี่มีหัวมีสวนหลายพี่น้อง ปลูกไปเรื่อย เครื่องปลูกหลายแล้วก็บ่หิวยามน่ะ พอได้กินซุปมะเขือ ผัก เขือก็เป็นหมากแล้ว สิได้เก็บเอามะเขือนำได้ซั่นน่ะพี่น้องนี่นะ เดี๋ยวเขาไปเก็บเลยพี่น้อง เอามากิน อืม อ่าเกลือเกลือ อ๋อพี่น้อง มะเขือข้าวแห้ว สิเก็บ เอา เมื่อกินกับป่นเลย มันน่าก็ได้กินได้เก็บมะเขือ อืม นี่พี่น้อง มาส่องหัวสวนมะเขือพ่อมะเขือ เก็บเอามะเขือเลย อยู่เพื่อนบอกคอยหลายเลยมะเขือบ่มีเนาะกันว่าแล้ว นี่กับต้นบ่งามบันได แต่อยู่หน้านี่งาม ถึงสีแดดอยู่แต่ก็เครืองาม อืม เหี่ยวเดียนนี่ก็มีพี่น้องเครือขาวก็มี อ่ะเครือขาวก็ได้ อืม ตากล้องเองพี่น้องมาผู้เดียวมัน ในห้องกินเมื่อพ่อ อืม โอ้ตะกแตนก็มี นี่เป็นมะเขือ คล้ายๆคือมะเขือข้างกบ เห็นจากหน่วยเนาะแนมเข้ามาเห็นหน่วยหนึ่งบ่ได้สอง ต้นนี้เป็น เป็นลายได้พี่น้อง เป็นลายได้ก็งามมีตัวงาม เก็บเมื่อกินกับป่น มาเบิ่งสวนได้ หมากกัน เชื้อมากินพ่อ อือหือ หนึ่งเรื่องนี่เอาเลยพี่น้องเอ้ย มาบามาเบิ่งสวนหมากถั่วดินพี่น้องได้บักเขือพร้อม <laughs> ปลูกไว้กะเดี๋ยวนี้แหละพอได้เก็บมองว่าพอได้เก็บกินพี่น้องเวลา ฝนตกใส่แห้งงามเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง ที่เป็นกำลังใจให้บ่าวให้นี่เลยกะ น้องสาวลาวเนาะแม่น้องวิ กะขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยเบิดทุกคนเด้อพี่น้องไปแล้วพี่น้องสบายดี